สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ช่วงเช้าคุณหมอได้ส่งคลิปสั้นๆของแม่สามสีมาให้ดูนะคะ แม่สามสีกินอาหารได้นะคะ ได้มากกว่าเมื่อวาน แล้วก็ดูน้องสดชื่นดูดีขึ้นมากเลยนะคะ นั่ง นั่งได้เยอะกว่า กว่าเก่านะคะ ยกคอด้วยนะคะ ดีใจที่น้องกินได้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ มาดูเด็กที่บ้านบ้างนะคะ เมื่อเช้าก็เอาพวก เอ่อ เอามะขามออกมาผ่อนคลายนะคะ แม่ยุ่งจน จนไม่รู้ว่าจะเอาใครออกมาผ่อนคลายดีบ้างนะคะ ก็เอามะขามออกมาเล่นข้างนอก แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อเช้านี้ตื่นตีห้าทั้งรีบนะคะ เพราะว่าเป็นครูเวรนะคะ ครูเวรต้องมาแต่เช้านะคะ จริงๆแล้ว ครูจะไม่เวรหรือจะเวรก็ต้อง ก็ต้องมาแต่เช้ามาโรงเรียนนะคะ มาเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็ก แล้วก็ พาเด็กทำความสะอาดบริเวณ โรงเรียนในห้องเรียนอย่างเงี้ยนะคะ ดูเด็กในกรงนี่ก็ เห็นมะขามนะคะ เห็นมะขามแล้วก็ อุ๊ย มะขามโตขึ้นเยอะนะคะ ดูสิ โตจะเท่าแม่จำปีแล้ว แต่แม่จำปีเขาอ้วนนะคะ เพราะเขาทำมันแล้วนะคะ มะขามนี่ก็เซตของมะขาม มะขามมะนาวส้มโอนี่ก็เดี๋ยวก็ทำมันอีกแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลน้ำหวานน้ำอ้อยอีกสามตัวเป็นหกตัวนะคะ น้องๆจะต้องทำมันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอันตรายนะคะ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยคือเผื่อวันหนึ่งหลุดกรงหรือว่า นกเผลอลืมปิดกรงหรืออะไร เขาสามารถออกมาเล่นได้นะคะ แล้วทีนี้เอ่อ มันจะมีตัวผู้อยู่ก็คือเอ่อ พ่อสลิดกับวันอายนะก็ไม่แน่นะคะ ถ้าเขาติดสัตว์ขึ้นมา เขาอาจจะมีอะไรกันก็ได้นะคะ อย่างนี้แหละค่ะ มันแมวเยอะก็จะอาจจะเผลอเลยลืมไปบ้างอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่ในกรงนั่นแหละค่ะ ให้อยู่ในกรง ดูหน้าตาเขานะคะ แมวที่ช่วยมาจากทุ่งนานะคะ มะขามมะนาวส้มโอนะคะ โทษเสียงลายด้วยนะคะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ช่วยมาป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ช่วยมาจากทุ่งนานะคะ อันนี้แม่ดำ ว่า <laughs> นึกว่าแม่ลูกกันนะคะ สีเดียวกันเลยนะคะ อันนี้แม่จำปี อุ๊ย สวยจังเลย แม่จำปี นี่เด็กๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆ อยู่ในกรงนะคะ ผ่อนคลายอยู่ในกรงเลยลูกเอ้ย ออกมาไม่ได้หรอก ออกมาเดี๋ยวจะไปวุ่นวายบ้านอื่นเขาข้างบ้านเขาไม่ชอบแมวนะคะ นกก็ระวังมากๆค่ะ เราไม่อยากอยู่แบบมีปากมีเสียงกันนะคะ อะไรเรายอมได้เราก็ยอมนะคะ โอ้ เสียงลาย เสียงลายกลุ่มลายงานของโรงเรียนขอโทษด้วยนะคะ พูดถึงแม่สามสีนะคะ ดูในคลิปแล้วน้องดีขึ้นนะคะ หนูคิดว่า อาจจะเป็นว่าเขาได้ให้น้ำเกลือตลอดนะคะ แต่คุณหมอในคลิปเมื่อกี้คุณหมอถอดน้ำเกลือแล้วนะคะ อาจจะให้ร่างกายเขาได้พักจากเข็มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คุณหมอยังไม่ได้พูดอะไรมากนอกจากบอกว่าน้อง น้องกินอาหารได้ป้อนยาแล้ว แล้วก็ตามตามคลิปนะคะที่เขานั่งนะคะ เขาลุกขึ้นมานั่ง ปกติเขาจะไม่นั่งได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เขาจะแค่แค่นอนแล้วก็ยกคอดูนู่นนี่นั่น แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นเขานั่งนะคะ เห็นเขานั่ง อันนี้ อันนี้จะเป็นเสือน้อยนะ ดูร่มอันนี้ พอลมมาแรงๆวันนั้นร่มขาดเฉยเลยนะคะ เพราะว่าร่มอันนี้ต้องบังความร้อนของแดดที่จะมาโดนเด็กๆนะคะ แดดไม่ถึงนะคะ แต่ก็บังไว้ไม่ให้ไม่ให้ไอของความร้อนนะมาถึงเด็กๆ อันนี้เสือน้อยนี่ก็ช่วยมาจากที่โรงเรียนนะคะ เขาเอามาทิ้งที่โรงเรียนแม่ก็ได้ ช่วยเหลือชีวิตมาเอามา เอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านหลังนี้ด้วยกันหมดเลยนะคะ เสือน้อยกำลังอ้วนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปพบหมอเหมือนกันนะคะ เสือน้อยนะเป็นแบบประมาณประมาณว่าเลือดจางมี มีพยาธินะคะ คุณหมอก็เลยให้ยามากิน ให้ยามาเพิ่มเลือด ยาบำรุงเลือดนะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกท้องจะป่องแล้วนะคะ อ้วนขึ้นแล้ว โอ้ยดู ดู หล่อนะ เสือน้อยเขาเป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่ขรึมๆนะคะ เป็นอะไรที่แบบ มีอะไรเหมือนมีครุ่นคิดอะไรอยู่ในใจนะคะ เวลาเขานั่งมองอะไรเนี่ย เขาก็มีอดีตอย่างว่านั่นแหละค่ะ เพราะว่า พี่น้องเขาอีกตัวหนึ่งโดนหมากัดตายนะคะ เขาก็ชีวิตเขาเคยหนีหมามาแล้วนะคะ แต่ว่าเขารอดมานะคะ หยอก
ขอจบ ขอจบคลิปนี้ด้วยคลิปของแม่สามสีนะคะ คิดถึงเขามากๆเลยนะคะ เขาคงจะคิดถึงบ้านมากๆแล้วเหมือนกันนะคะ นุกต้องขอตัวทำงานก่อนนะคะ พอดีทำคลิปเสียงที่โรงเรียน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ